แล้วเนาะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับผม AimGodz1 วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อคลิปเหมือนเคยนะ คลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปง่ายๆอีกแล้วก็คือแค่ใส่ลิงก์เนาะ ก็คือเราจะตัดเป็นแบบกระตุกแล้วก็เปลี่ยนใส่รูปเราอะไรงี้เนาะเหมือนในตัวอย่างในต้นคลิปเลย โอเค ก่อนอื่นหมดให้ทุกคนเข้ามาเพื่อกดถ่ายคลิปนะ แล้วก็เต้นท่าไหนก็ได้ตามใจที่อยากเต้นนะ เดี๋ยวผมเอาเป็นท่า XM8 แล้วกันเนาะแบบนี้ โอเค หลังจากรอมันเต้นเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลย โอเคเนาะทุกคนเนาะขั้นตอนนี้เข้าสู่แอป CapCut มาเลย หลังจากเข้า CapCut มาแล้วรอแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ทุกคนกดบวกไป1ครั้ง แล้วให้ทุกคนไปหาคลิปทุกคนถ่ายมาเนาะ คลิปนี้ โอเค จากได้แล้วกดไปเสียงไป ปรับอันนี้ขึ้นเป็น9:16 แบบนี้เลย นี่ แล้วขั้นตอนต่อมาให้ทุกคนปรับให้มันได้12วินะทุกคนนะ เราจะมาดูตอนที่มันเต้นท่า XM8 เลยแล้วกันเนาะ นี่ ฟูบ โคตรเท่อะ เนาะ ประมาณนี้เนาะ อ๋อมือถือเป็นไรวะเนี่ย เอ้าเลื่อนไปอีกทางจะไปอีกทางอีหยังวะ มันอะ โอเคประมาณนี้แล้วก็ ขยับมานิดนึงลบไปเนาะ แล้วขั้นตอนต่อมาให้เรามาลบไอ้ตัวนี้ให้มันได้สัก12วิเนาะ นี่2วิลองดูนะว่าตรงมันยังไม่ตรงเนาะ เอาแล้วมือถือมันเป็นอะไรอ่ะ เอ้า เลื่อนแล้วก็เลื่อนเองเลื่อนแล้วก็เลื่อนเองเหมือนมันอะไรเนี่ย เนาะอันนี้ให้มันได้12วิเนาะ โอเคหลังจากนี้แล้วก็กดบันทึกไป โอ้ยโทรศัพท์ ผมแม่งโคตรมีปัญหาทุกคนกดอะไรก็ไม่ติดอ่ะโอ้ท้อมากเลยตอนนี้ ไม่เป็นไรเนาะหลังจากที่บันทึกเสร็จแล้วก็กดออกหนึ่งครั้ง กดออกมา แบบนี้แล้วเข้าสู่แอป Alight Motion ไปให้ทุกคนกดเข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปของผมนะโอเคกดมาแล้วทุกคนจะได้แบบนี้ โอเคหลังจากได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อมาก็มาเพิ่มเสียงต้นฉบับก่อนอันดับแรก นี่ ปิดตาไป นี่ก็ลบทิ้ง โอเค เนาะ ก็ตอนนี้เราก็จะมาเพิ่มคลิปที่เราบันทึกมาเมื่อกี้เนาะ นี่เพิ่มมาเลย จะได้แบบนี้เนาะ โอเคเนาะอันนี้ก็จะใส่เป็นรูปเราแล้วเนาะอันนี้จะเป็นรูปเกมอีกครั้งหนึ่ง นี่ เอาแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ผมก็ได้ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเราลองมาดูกันเลย แค่นี้เนาะมันไม่ได้มีอะไรมากนะเนาะเยอะแยะ หลังจากที่เสร็จหมดแล้วก็กดบันทึกไปเลยเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นแค่นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกดเบอร์กันไว้ไว้เพิ่มใหม่ๆบ๊ายบาย
連れて進め。どうしたって勝てない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。